สี่จังหวัดเนี่ยเขาจะตั้งสัดส่วนของภาคประชาชนเนี่ยเข้าไปบริหารงานร่วมกับ อันนี้เป็นหน้าที่ของขบวนกองชนซึ่งทุกท่านในที่นี้ เขาบอกต้องเป็นพลเมือง อันนี้ขึ้นอยู่กับท่านว่าจะเปิดได้ขนาดไหน เมื่อเดือนมีนาเมษาอีกลำหนึ่งที่ยูเครน โดนยิงที่ยูเครนไนจีเรียตายเป็นเบือเลย และไนจีเรียเองยังประเทศก็พาประเทศด้อยลงเตี้ยลงสารวันไป วันนี้คนล่างแล้ว
ที่นโยบายแก้ปัญหาความเดือดร้อน
อ่าเป็นพื้นที่นโยบายแก้ปัญหาความเดือดร้อนสิ อ่า วงแหวนที่สองอาเซียนบวกสามคิดของคนที่เขาไปข้างหน้ามันเอาแผนที่โลกมาวางแล้วมัน
ของชาติ โดยเฉพาะทุจริตคอร์รัปชัน เพราะรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องชี้ชัดว่าประชาชนต้องเป็นนายอย่างแท้จริง
ผมมีเวลาจำกัด
การเมืองเข้มแข็ง ข้าราชการมี
ยาเสพติดหนักอย่างนี้นะฮะ
เพิ่มโทษ
ให้สิทธิภาคประชาชนมากขึ้นอันนี้ต้องเหมือนกันนะครับลงโทษผู้ทุจริตคอร์รัปชันเศรษฐกิจสังคมทรัพยากรสิ่งแวดล้อมอะไรเนี่ยฮะ ทางการเมืองและชุมชนครับ
คนประมาณยี่สิบท่านใช่ไหมฮะ ยี่สิบท่าน
แล้วที่จังหวัดเองก็ไปหนุนเสริมนะครับไปหนุนเสริม
เชื่อมโยงให้เกิดสภาก่อน
นำชุมชนเขาต้องรับรู้ด้วย สิ่งนั้นเนี่ย
สิบตำบลของปทุมธานีก็ตั้งไปสิบชื่อส่วนที่ชุมชนเราเนี่ยไม่น่าลืมเพราะว่าฝ่าจะได้มาในแสนยากเย็นนะ
ดูองค์กรเหล่านี้แต่ถามว่าทำไมไม่เข้มแข็งก็เพราะว่ายังมีท้องถิ่นนะคะองค์กรหรือหรือหน่วยงานเหล่านี้ให้เข้ามาข้องเกี่ยวกับเราได้อันนี้เราค่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ในจังหวัดจันทบุรี ค่ะ
คำว่าสภาเนี่ยมันต้องมีบทบาทหลายๆบทบาท ท้องถิ่นทุกท้องถิ่นเนี่ย มันก็จะเจริญทุกท้องถิ่น แต่ท้องถิ่นเขาต้องเข้าใจ